เกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตรา ต้นไม้นานาพันธุ์ เกษตรบ้านๆแมกไม้มนตราสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็ได้เลือกเอาไม้ใบยอดฮิตติดเทรนด์อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ มาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือ philodendron black cardinal ค่ะ หรือชื่อเรียกภาษาไทยที่เราได้ยินกันคุ้นชื่อเลยนะคะ ก็คือกุมารดำเรียกทรัพย์ค่ะ philodendron black cardinal ก็จัดว่าเป็นไม้ใบที่มีใบสีสันสวยสดใสนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ น้องมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้ ประเทศบราซิล ซึ่งเป็นต้นไม้เขตร้อนค่ะ การนำเข้ามาปลูกในบ้านเราจึงหมดปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศ เมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับการเจริญเติบโตนะคะ การซื้อหานำมาปลูกที่บ้านก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เรามาดูลักษณะของ philodendron black cardinal กันค่ะ ลำต้นนะคะก็จัดเป็นไม้ล้มลุกมีอายุหลายปีค่ะ แล้วก็มีรากอากาศด้วยนะคะ ลักษณะของใบมีรูปทรงไข่เรียวรีตรงช่วงปลายใบค่ะ ส่วนโคนใบมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ มีขอบใบเรียบค่ะ ใบหนามันเงาด้านบนของใบมีสีเขียวเข้ม ด้านล่างมีสีม่วงอมแดง เส้นกลางใบนูนเด่นชัด ก้านใบมีรูปทรงกระบอกยาวประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ปลายหุ้มยอดสีม่วงแดง ในตอนที่น้องออกดอกนะคะ จะออกดอกเป็นช่อ มีกาบค่ะวิธีการปลูกเลี้ยงดูแล philodendron black cardinal ดินที่นำมาใช้ปลูกก็ควรจะเป็นดินร่วน หรือดินร่วนปนทรายค่ะ สามารถถ่ายเทน้ำและอากาศได้ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถนำดินผสมกับแกลบ อาจจะเป็นขี้เลื่อย หรือกากมะพร้าวแห้งสับเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปลงกระถางเตรียมปลูกค่ะการให้น้ำ philodendron black cardinal เป็นไม้ใบที่ชอบน้ำในระดับปานกลางค่ะ ดังนั้นเวลารดน้ำ ควรรดน้ำในปริมาณพอชุ่ม ระวังอย่ารดน้ำมากเกินไปจนชื้นแฉะนะคะ เพราะจะทำให้ต้นไม้รากเน่าได้ง่ายค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ และลักษณะดินที่นำมาปลูกด้วยค่ะ แสงแดดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ควรปลูกหรือวางไว้ในบริเวณที่แดดส่องถึงรำไรนะคะ หรือวางไว้ในบริเวณที่โดนแดดแค่ในช่วงเช้า หลีกเลี่ยงการวางโดนแดดโดยตรงค่ะ เพราะว่าจะทำให้ใบไหม้ง่าย การให้ปุ๋ยก็สามารถใช้ได้ทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือจะเป็นปุ๋ยเคมีที่เป็นสูตรเร่งใบ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ บางคนอาจจะใส่ปุ๋ยละลายช้า เพื่อทำให้ปุ๋ยค่อยๆละลายลงดินทีละนิด ให้ต้นไม้ได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ การขยายพันธุ์ philodendron black cardinal นะคะ ที่เป็นที่นิยมกันมากเลยก็คือจะใช้การเพาะเมล็ดค่ะ หรือจะเป็นการปักชำยอดก็ได้นะคะ ใครที่ชอบการเพาะพันธุ์ไม้ ก็สามารถเพาะพันธุ์ philodendron black cardinal ขายได้ ซึ่งก็เป็นไม้ที่ตลาดมีความต้องการสูงเช่นกันค่ะ โดยส่วนมากเลยนะคะ จะนิยมปลูก philodendron black cardinal ไว้เป็นไม้ประดับค่ะ เหมาะที่จะใช้ในการจัดสวนตามบ้านเรือน สถานที่ราชการ สวนสาธารณะ เพราะเป็นไม้ใบที่มีสีสันของใบโดดเด่นสะดุดตา รวมถึงรูปทรงใบที่สวยงาม และที่เห็นอยู่บ่อยๆก็คือ นิยมตัดเอาส่วนใบไปประดับบนแจกัน เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับโต๊ะรับแขก สำหรับในคลิปนี้นะคะ ช่องเกษตรบ้านๆแมกไม้มนตราก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไม้ประดับยอดนิยมมาฝากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามและรับชม และไม่พลาดคลิปดีๆกับช่องเกษตรบ้านๆในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ